ไปเร็ว เร็ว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  โอ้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  สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอานกใหม่ไปต่อ นะครับตัวนี้ก็ได้มาตรงหลังบ้านนะครับผมแขวนทิ้งเอาไว้ก็ได้มาวันเดียวกันกับที่ไปต่อลูกเสือที่ว่าลงสองตัวนะครับคลิปที่ผ่านมาที่ลูกเสือลงสองตัวแล้วผมเลือกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วลูกเสือตัวเนี้ย ก็เปิดเพลงแล้วนะครับเปิดดอกแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยอัดเสียงให้ฟังนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้ นะครับจะต่อได้หรือเปล่านะครับส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยต่อได้ตรงหลังบ้านนะครับพอ มันก็มีเพลงแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเรียกเยอะเพราะว่าคู่มันอยู่แถวนี้นะครับอยู่แถวหลังบ้านผมเนี่ย ก็วันนั้นอาบน้ำนกแล้วก็แขวนทิ้งเอาไว้มาติดเฉยนี่ ก็ชำประมาณ แปดวันเก้าวันได้แล้วตัวนี้นะได้มาพร้อมกันเลยกับลูกเสือนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมเดินไปหลังบ้านเนี่ย ไป นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ เรียกแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ร้องนะ ดังแก๊กๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่มันไปไหนเอามาตัวเดียวนะครับตัวนี้เป็นลูกนกนะเนี่ย ลูกนก ก็เป็นตัวผู้นะครับ ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับอยู่ขนเหลืองยังไม่มี ดูหางนะ นกยังไม่ทันร้องมันมาแล้ว ไป มันมีลูกนกด้วยนะลูกนกกงแกกนะครับนั่นนั่น นั่งอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมนั่งดูกงแกกมัน หาลูกไม้ไปป้อนลูกมันนะครับ นะลูกมันนั่งอยู่ปากขาวอยู่เลยอะ โดดอยู่อะ โอเคไป น่าจะยังร้องไม่เป็น แต่พามาแขวนเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงเลยก็มาเช็คดูนะครับริมข้างทางนะ ต่อแบบโนเนมนะครับ โอ้ลูกนกองแกก หาง <laughs> ได้ข้อนิ้วหนึ่ง นะเห็นอยู่ตัวเดียว โอเค ก็หลังจากที่ ไปต่อมานะครับมันก็ ในคลิปมันก็มีร้องนั่นแหละนะครับเหมือนจะ เจอลูกเสือแล้วมันจะเปิดเสียงนะครับแต่ตอนที่ไม่มีนกเนี่ยมันจะเรียกเยอะนะครับเหมือนมันติดคู่อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ <coughs> รับปากมันไว้แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะทำแต้มให้เดี๋ยวจะปล่อยมันไป นะครับ ก็ เลี้ยงแบบ ชิวๆนะพอดีว่า นกตัวนี้เนี่ยนะครับ อ่าถิ่นของมันอะอยู่หลังบ้านผมอยู่แล้วนะครับคือจะเอาตอนไหนก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปนะครับก็ ปีนี้ก็น่าจะเนี่ยเลือกลูกเสือนะครับคือ เอามาต่อเลี้ยงไว้สักตัวนะครับก็เลือกตัวที่มันเข้ากับเราอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันเข้าดิ คือเลือกกับเลือกตัวที่มันตรงตามที่เราชอบอ่ะนะครับ คือทีเนี้ยผมก็ได้มาแล้วเนี่ย ก็เป็นไง เสียงมันก็จะประมาณนั้น นะครับมีเพลงแล้วตัวนี้นะแล้วคือแบบอยู่รอเลย นะจากที่ ผมเลือกมาหนึ่งในสองนะครับไอตัวที่ลงก่อนน่าจะเป็นตัวเมียนะถ้าใครดูคลิปนั้นนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวเมียเนี่ยผมก็เลยเลือกตัวน้องมานะครับแล้วตัวน้องมันก็ดันแบบ เข้าตาผมด้วยนะครับทรงหล่อเลย นะ ทรงหล่อ ก็เลยเลือกมาก็ พี่ พี เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นไปหลายคลิปแล้วนะครับวิธีการที่ผมเลือกนกมาเลี้ยง นะครับแล้ว ตามแบบทรงที่ผมชอบอะนะครับคือ เอาเป็นว่าหมดข้อกังขากับผมเลยนะ นะครับวิธีเวลาเราดูนกเวลานกมาเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าควรจะเลือกแบบไหน นะครับ น่าจะ ไม่ติดใจกับผมนะถามว่าผมเคยเลือกแบบเคยเลือกผิดไหม นะครับมันก็มีนะ <coughs> ไม่ใช่ว่า เอาเป็นว่าคือมันดูผิดอะ ก่อนหน้านี้นะครับคือนานแล้วดูผิดก็คือเราต่อเราต่อมาเอามาเอามาตัวไหนลงเอามานะครับเราเราก็ไม่ได้ดู นะครับแต่ว่าเราก็เลือกทรงที่แบบ เข้าตาเราก่อน นะครับ คือต่อมาช้ำมาช้ำนะครับ เคยดูผิดไหมเคยดูผิดนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อย ที่ผมจำจำไม่ผิดนะตั้งแต่ผมต่อมาเนี่ยผ่านตาผมมาผมดูผิดประมาณ ไม่ถึงสิบรอบ นะครับไม่ถึงห้ารอบด้วยซ้ำนะครับ คือตอนที่ต่อมาเนี่ยคือผมก็ไม่ได้จะเอามันหรอกนะครับแต่ผมก็เอามาเช็คดูนะครับก็คิดว่ามันเป็นตัวเมียพอปล่อยไปปุ๊บมันสับเป็นเพลงเลย นะก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็นับจำนวนได้แหละแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเลือกมาก็ตามนั้นแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราเอามาชำเนี่ย ภายในเจ็ดวันเนี่ยมันจะร้องหรือเปล่าเท่านั้นแหละ นะครับบางตัวมันก็ไม่ไม่ไม่ร้องนะครับแต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมเอามาชำเวลาผมเลือกเนี่ย นกเนี่ยมันผ่านตานะครับ ผ่านตาผมไปเยอะนะครับคือเวลาคุณไม่ต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอนกจำจำนวนเยอะๆเวลาคุณเลือกมาเนี่ย คุณเลือกมาเลี้ยงเนี่ยเวลามันผ่านตาเยอะๆเนี่ยคือเราเราดูทรงเราก็รู้แล้วอะนะครับไม่ต้องไปฟังเสียงในป่าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับคือดูทรงเอาตามที่เราชอบมันก็ได้แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเอามาชำแล้วมันจะร้องหรือไม่ร้องก็แค่นั้นนะโอเคก็เดี๋ยวนี่รับปากมันไว้แล้ว เดี๋ยวจะปล่อยมันไป มันก็อยู่แถวหลังบ้านนี่แหละนะครับมันคงไม่ไปไหน นี่ปล่อยแบบบินแบบโฉบเฉี่ยว ไปเร็ว เร็ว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  โอ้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  ฮ่าแล้วตัวนี้ทรงอยู่ดีด้วยนะ คือแบบทรงมันอะหัวมันอะ ผมชอบเพราะว่ามันอยู่หล่อ นะครับแต่ว่าหางมันยาวไปนิดนึงนี่ถ้าหางมันสั้นสักนิดนึงนะ ได้อยู่แต่ก็เป็นนกที่ ร้องเปิดดอกแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเรียกเยอะเพราะว่าเนี่ยมันมีคู่มันอยู่ด้านหลังเนี่ย คู่มันอยู่หลังบ้านผมอะ มันมัน ก่อนหน้านี้มันผมเห็นแล้วนะครับ แต่ว่า มันมันไม่มานะผมก็เลยลองแขวนนกทิ้งเอาไว้พอดีซ้อมนกด้วย ซ้อมนกที่บ้านนะนกใส่กรงต่อแล้วซ้อมมาไว้หลังบ้าน นะมันก็มาติดเนี่ย แล้วคือมันอยู่แถวนี้แหละนะครับแต่มันจะมีตัวเมียตัวหนึ่งอ่ะมันมาเป็นคู่ นะครับแล้วตัวนี้ก็อยู่รอนะครับปากใหญ่แต่ว่าปากมันยาว นะครับหางก็ยาวไปนิดนึงนะ แต่หน้าตาได้เลยอ่ะ มันร้องแล้วแต่ว่าเรียกเยอะอยู่ที่บ้าน นะครับ ก็เลี้ยงเนี่ยทรงประมาณนั้นแหละนะครับเนี่ยส่วนตัวนี้ลูกเสือที่ เลือกมาก็เห็นไหม เข้าตาเลยตัวเนี้ย ไปนู่นแล้ว กลับไป ที่เดิมมันแล้วนะ นะครับ ก็มันเริ่มจะแบบ ลูกนกอ่ะมันเริ่มจะโต้ตอบกับนกนกที่บ้านนะครับ คือพอมันได้ยินเสียงนกมันก็เริ่มจะ โต้ตอบนะครับเริ่มจะมีเพลงนะ คือพอนกของผมเรียกเนี่ยนกลูกนกอ่ะมันจะรับนะครับมันจะร้องรับ <coughs> ก็เป็นเหมือนเกือบจะทุกตัวนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการชำนกใหม่ นะ การเลือกนก นะครับเวลานกเวลามันมาแบบเงียบๆนะครับวิธีการเลือกการดูอ่ะ คือ การดูอ่ะตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันไอเป่าหน้าอกอ่ะ นะมันคือมันไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ หน้าอกอ่ะ ขนหน้าอกอ่ะ นะแต่ว่ามันไม่ได้การันตีแบบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไง นะครับแต่ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วก็ดูแบบผิวเผินนะครับผมก็เอามาก็เป่าหน้าอกเสร็จก็ดูทรงที่ผมชอบ นะครับหัวกลมๆเล็กๆนะครับเนี่ยหัวกลมๆ นะครับเล็กๆนะครับ ก็ ดู หัวกลมหัวเล็ก นะครับแล้วก็หางสั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้หน้าตาหล่อไม่หล่อเนี่ยบางทีเนี่ยผมดูแค่หางนะครับถ้าเกิดว่านกหางสั้นเนี่ยผมเอามาเลย ครับ <laughs> บางทีก็ไม่ได้ดูอะไรเยอะนะดูแค่หางถ้าหางมันสั้นเนี่ย แบบ สั้นแบบดูไม่สมส่วนอ่ะมันสั้นอ่ะนะครับหางเล็กๆหางสั้นๆผมก็เอามาเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูแค่นั้นแหละ ดูแค่หัว หน้าตานะครับ แล้วก็หาง นะครับแล้วก็เป่าหน้าอก ที่เหลือก็เอามาชำเจ็ดวันนะครับก็ตามนั้นเพราะว่าทรงที่ว่ามันผ่านตาผ่านตามาส่วนใหญ่ทรงที่แบบ คือยังไงอะทรงที่มัน อยู่รอนะครับในสายตาผมแล้วมันเอามาแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ในการร้องเนี่ยมันก็ทรงอยู่แบบนี้แหละ เนี่ยนกที่นกผมให้ดูได้นะครับมีอยู่เนี่ยนกต่อสามตัวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านก็ทรงเหมือนเหมือนกัน นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับคุณจะชอบหางยาวหางสั้นหรือหน้าเรียวหรือปากยาวปากใหญ่เนี่ยก็อันนั้นแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกมาเนี่ยก็ น่าจะเห็นหลายคลิปแล้ว นะครับ โอเคตัวนี้น่าจะ เลี้ยงไว้นะครับนี่ คือมันเหมือนจะคึกด้วยนะ <laughs> พอได้ยินเสียงนะ นะครับแต่ก็เรียกเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองพาลูกเสือไปต่อดูว่าลูกเสือมันต่อง่ายนะ เอาลูกเสือไปต่อถ้ามันร้องอ่ะนะครับนกมันมาเร็วนะแป๊บเดียว ยิงนกเจอนกป่าแก่ๆแล้วโอ้โหทีนี้มาสับ กระจายเลยตายเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็น่าจะหมดข้อกังขากับผมแล้วนะ อ่ะวิธีเลือกนกอ่ะนะบอกไปแบบเยอะมากแล้วเกี่ยวกับนกดอกแตง นะครับอยู่ที่ว่าความชอบไปชุนชอบแบบไหนแต่ถ้าเลือกเหมือนของผมเนี่ย ถ้าเลือกแบบสไตล์ที่ผมเลือกให้ให้เลยนะ ก็ มีเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับในการชำ นะ อ่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะในการชำแล้วมันร้อง <laughs> ประมาณนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ